สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวเมืองครับ ได้เวลาแบกมันขึ้นรถแล้วครับแต่ใกล้สิได้เต็มรถหลักที่ว่า แต่รถไถเอามาเป็นภาระซื่อครับผม มันแต่ไปซื่อๆมันกับบืนลำบากแล้วก็เลยได้แบกเอาครับผม
ลูกกู้ที่นี่ที่ไหน
นี่ครับได้คอนได้เข่งเอาแบกเอา นี่เลยกับทีมงาน ช่วยตัวเองไปวันๆครับผม หามื้อแลงกับเมาคำเพื่อเอาละ หาเศร้าเมาคำ
หาเช้ากินตอนเที่ยงเฮา
บ่าวมัดเป็นเสียงของเทวดาเพิ่นออกมาซอยครับ ต้องการพนักงานหลายด่วนด่วนเลยล่ะ แม่น3คนคือสิบ่แล้วง่ายครับมื้อนี้ แต่นี่ยังได้แล้วอยู่เด้นี่
มันเป็นการทักหัวมัน
ลูกเด็กนี่บ่ไป ซอยหมู่เลย เลาะอย่างเดียว
มันเตยพร้อม
แอกใส่ กล้องพร้อม ฮึบ
นะครับ ขี้แตกออกเด้อดกเด้อ
<laughs> เฮ้ย
ดังคัก นะหัวมันลุย
โอ้มันก็เป็นบางหัวนี่แหละ บางเงา
คักแล้วที่ว่าภาพรวม
จะได้ใส่ปุ๋ยหน่อย
ใส่ปุ๋ยบ่ได้เอง
ใส่ปุ๋ยบ่ได้
น้ำอยู่ยังคือดินยังโอเคอยู่นะ ใส่ได้อยู่ นี่เลย
บ่ได้บ่ เสร็จยัง
บ่เดี๋ยวให้เดี๋ยวคุณ
เสร็จแล้วแบกให้เข่งนึงในนึงไหน
มันห่างแล้วเอานี่
เอามา ว่ามันบ่
ขอโทษไปได้โน่นละ
บ่ได้ไหม อ๋อจะมาให้ซ้อมเข่งอีกได้ก็ได้อีกบ่ได้โอ้
อย่าไปซ้อมเด้
อย่าไปซ้อมมันเด้
อย่าไปซ้อมเด้บ่ปานประสบการณ์เด้เถาะ มาแต่งเข่งอยู่นี่มาเอาช่วยกันบ่ดีกว่าบ่
นี่กินเขาแล้วย่างไปเองจะพูดถึงหิวเขาก็ไปให้สถา
บ้าที่
เขาได้ปานที่เข้าก่อนสั่น
ยอมแล้ว
ไปเฮ็ดคลิปแต่ละเที่ยวอะครับ ผู้ดึงหิวเขาบ่แห้งหรอกเดี๋ยวจะกินผู้เดียวก็ยัน FC เว้าให้เนาะก็เลย
ถ่ากัน
ถ่ากันจะว่าโอ้ย
เอาพูดเอาไปพูด ไปน้ำมากินนะจ๊ะ ไปน้ำรถ
น้ำมัน
เดี๋ยวคุณรถดอก
เครื่องรถไถมาขวมขึ้นจนยังเหลือได้กินอยู่ บ่จ้าบ่ นี่ครับได้เวลา
ใหญ่ตาย
พักเบรกครับผมพักเบรก
มือ
อันมันบ่มีหยาหัวใหญ่เด้
คุยเราโทษกันตัวใส่
มัน
มันมี
ตู้เย็น
กระแทกมันกระแทกมัน
หยาที่
มันอาจเนาะ
น้ำไปน้ำอารมณ์
เราโทษแม่นเอาใส่ตู้เย็นได้ไหม
มันใส่น้ำใส่โซดาพร้อมมันบ่
แต่เป็นถือเบ้าตา
เอาโซดาใส่
ใส่แต่โซดาเลยตัว
ของเด่นขึ้นตามราคา
ซาลง มันซา
ลูกดิกจะเลียนหนี้แล้วก็เปิดโซดา
เอาเราโทษใส่อัน ตู้เย็นไปเนาะมันอัดเนาะ เปิดปูนตามหลังคาเฮียนเตอร์แม่จะมันถือต่างผากกับของตัวเดียว
น้ำแข็งมีบ่
โอ้ยนี่แหละครับ
น้ำก่อนมีบ่น่ะ
นี่น้ำตอน
บ่เมื่อย
ครับก่อนได้รถไถเฮ็ดขวมเบิด
มากินเลย
เหลือได้
โอ้ยเฮ็ดได้บ่ตีเนาะนี่เป็นซั่นยังยกสูงได้ยังพะโล้อยู่เพิ่น
โอ้ยจะออกมาอย่างย่ำให้มันเละเลย
ยังจม
มันต้องเอาทั้งหน้าลง
โอ้ ยมาเข้ามาถอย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 บ่ได้เนาะมึง
มันต้องเฮ็ดยังโลคีบเห็นบ่โลคีบมัน
แล่นเข้ามาฮอดหันถอยขึ้นหนามันจมลงมันบ่
เอาทั้งหน้าสุกเอาสุกเอาสุกถอยสุกถอย
เวลาถอย หนามันจมล้อหนามันบ่ได้มันบ่มีเผาขับบ่
คนนี่เหรอครับ
เหลือกันนั่นล่ะ กับมันมีแต่คนขับมันบ่มีเผาขับ จมเนาะมึงแต่ล้อ
โอ้ยคอย
ขวมหน่อยๆมันยังบ่
เบิ่งลักษณะแล้ว
พ่อโลบ่นี่พ่อโลบ่นี่ เนี่ยหมูว่าเดี๋ยว เขาเทียบไม่คันสม
บ่อัน
เอา
เดไปซื้อหมูรับเล็กคู่แล้ว
ขั้นว่าจะจนไปสม
ต้นตาเท่าใดก็คือ
กูว่า
เอาเครื่องโล่บ่คืออะไรเดี๋ยวล่ะ
สองเท่าหมดเลย
เอาสิรถหยัง
เอาเที่ยวเอาได้ไปขายเอายังไปขาย
มีโลสินั่นขั้นปูนขั้นไทย
ฮะ เอาเที่ยวรถไทยไปขายบ่ <laughs> นี่ยังนี่
เรา
คือกินบ่คือเราแท้
เอาเล่นเนี่ย
เล่นยังอยู่นี่
เล่นกันบ่นี่มึงว่ามัน
เล่นขี้เล็กหน่อย
ทั้งเบิดนี่เอาขึ้นเรื่อยๆนี่มึงว่าสิได้หลายบริกาบ่
ตันสอง
โอ้ยจะมันเป็นขั้นตอน
ฮะ
ตันสอง
จะ
ตัวว่าตันสอง
เอาตันแปด
บ่
เบิ่งเจ้าของรถมันว่ารถกับหัวมันเนาะ หัวมันหัวใหญ่อยู่เด้
แต่ว่าอาจจะ ตันหาก็บ่รู้
บ่รู้เด้อเอาขึ้นเบิดกันอยู่จักคือนี่กา
ว่าตันแปดเออ
ผม
เบิ่ง
เลยว่าให้เซาเอารถ บ่ต้องใช้รถไถครับเพราะว่าขายมันเบิดสวนยันซ่อมรถก็จะบ่เบิดบ่บิดอยู่คิดว่า
อาชีพใหญ่โพด
ตัน ว่าเท่าใดก็ว่าเอาถ้าได้ขึ้นรถอยู่ทุกนี่ก็มี
เอาถึงซุ้มหันขึ้น
ไปนับหัวซะก่อนก็ได้เลยโคมันจังสิดวงถึก
ว่าเร็วๆๆสิพาขุดเอาพาเอาบ้านขึ้นนี่
เอา บ่อันเอาแต่สั่งมาสั่งกันทีละหน่วยทีละหน่วย เขียนจนบันทึกไว้เด้อ
มันหนักอยู่บ่คือมันใช่ไหม
บ่เบิดสามเหลี่ยมบ่ยัง
เอานี่แก้วนี่
บ่ห่อย
บ่ใช่เอาบ่ เอากินไปเลยนี่คือว่าสิกินน้ำแดงใช่มั้ยหั่นเอาน้ำแดงให้นี่
เอาละบ่อ่ะ
ขายสิบ่แห้งแล้วหยุดเบิดล่ะ
โอ้ยสองเบรกเข้าไปถ้ามีแห้งยาวแล้วครับ
นี่ห้วยไปขายมันใส่เหมือนเห็นมันมันจะไปเทลงมันซ้ำนี่ครับ หัวมัน
เป็ดนก
โอ้เจ้าก็ไปขายไว้หน่อยๆดิ
โอ้ไปเท้าไปเก็บบ้านอยู่สวนน่ะนางได้เงิน 1,400เนาะ
เบิดหลายไร่เติบอยู่นะ
มันใส่กระสอบมา
น้ำนกเป็ดมันสิเป็นโรงน้องเลย
ย่างไป
ลงนี่ดิ
จะเฝ้าดีจังสิไปนำดอก
มันนกเป็ดบ่นี่
เอามันขึ้นรถแล้ว
โอ้ยนกเป็ดเลย
นกเป็ดยังไง
จะไปนำเด้อที่นี่
มันบินได้สูงมัน
บ่ต้องเบิ่งดอกฮะบ่ต้องเบิ่งม่วง
ว้าย
เดี๋ยวจะพาไปขายอยู่ร้านมันเลยครับเดี๋ยวจะพา
น้ำ
บ้า
สิไปใส่ผู้เดียวต้องแซงผู้เดียวบ่เบิ่งหยัง
ท่านผู้ชมไปขาย มันน้ำกันพร้อมกันเลย
อยู่นี่นี่อยู่นี่
มันอยู่นี่บ่ กูว่า
มันบ่แม่นอ้อย
<laughs>
เอาวันนี้ละ
ไป หนึ่ง สอง สาม ไปครับผม
บั้งไฟเขาม่วงแตกดอกแม่น เดี๋ยวมันถืกรถกู จอดไว้ใกล้ทางโพด
นี่หน่อยบั้งแตก
บั้งไฟเมือนแตกเนาะ โอ้ย
เขามีพอสีบังอยู่ เขาจุดพอสีบัง
บั้งไฟจะจุดโอเบิด 5 โมงแล้ว เลี้ยวเศร้าเนาะ
เอาบ่
ไฟบ่ได้จุดเป็นร้อย
โอ้
บ้าลากกูไปจอบ่
มันจะเบิดอะเด้ แล้วสิไปจูดบ้านใดเด้ มาจูดอยู่ฮ้านนาข่อยก็ได้นะ แต่ผู้ใดสิรับผิดชอบแล้ว ตกใส่เฮือนเขาเจ้า
เอา อยู่ในไสก็สิตกคือเก่าตัว มันสิตกก็เลยไปทาง
รถไถมาจอดประดับไปซื้อครับผม โอ้ รถ นี่แหละครับ มันคือเงินครับผม มันเป็นทัวร์เลยครับ ทางหน้านี่นะมีอยู่ <laughs> โอ้ นี่แหละครับ เมื่อยแอกแรก ขุดมันสามคน พอดีบ่าวมาดมาหลกซอยครับมื้อนี้ มื้ออื่นก้นเรื่อยๆครับผม เพราะมันเน่าหมดแล้ว มันจะท่วมหมดแล้ว น้ำ เรียบร้อยแล้วครับ เบิดแล้ว พร้อมที่สูบไปขายเอาเงินกันบัดทีนี้ พากันเล่นกันไว้อยู่ครับ ผมว่าตัน 2 อยู่นี่ บ่าวอาว่าตัน 8 แต่เบิ่งแล้วๆ ได้ตัน 2 ถึงบ่แล้วตัน 2 ครับผม นี่นะครับ ยังอีกเรื่อยๆ แต่ว่ามันน้ำท่วมครับผม มันสิเน่าแล้ว ต้องฟ้าวมาขุดแล้วครับ เดี๋ยวสิไปพาไปขายอยู่ร้านนำกันครับผม ยังดูอีก พร้อมแล้วครับ รถแรงเพิ่น เดี๋ยวยับออกไปจักหน่อย แล้วก็ดับ เฮ้ย เออ โอเค ออกไปท่าอยู่พุ่นแหละ เดี๋ยวค่อยเอารถไถขึ้นไปก่อน เอ้ย ไป ไปครับผม ไปแลกเอาเงินก่อนบาทที่นี่เอามันไปแลกเอาเงินก่อน
ว่าปลูกมันก็ขายมันเลย
เฮ้ยนั่นแล้ว ไอ้120ไปเลยสั่นบามัดมา
เส้นแต่มันสิตกหลายนี่ครับ
เอา ฮึบฮึบฮึบ
ไม่ได้หรอก
120ไปเลยครับมันหลุมหลาย
ขาดำก่อนขาดำ
เออเออเออ ครับบรรยากาศรอบๆมีแต่ป่ามันเลยครับ คนปลูกมันหลาย ราคามันได้การอยู่2 บาท 95ครับ2 บาท 95 3 บาทละ กิโลละ3 บาท2 บาท 95ครับ นี่แหละครับทางลงมาหน้าผมก็เลย มีแต่หลุมแต่บ่อ น้ำขังหลาย ฮึบฮึบ เอาเอา ไปเลย ฮึบฮึบ เมื่อไรครับน้ำเต็มไหหน้าเนี่ยน้ำเต็มไหหน้าเนี่ยครับมันเป็นหนองสาเนี่ย เต็มไปหมด รถแรงบาเลโก้ครับผม ฮอดทางยางแล้วไปเลย อย่าลืมโค้งนี่ล่ะ มันมีโค้งอันตรายกับโค้งซ้ายโค้งขวาได้สามโค้งเนี่ย เอา มีโค้งอยู่สามโค้งเด้อมีโค้งซ้ายโค้งขวาโค้งอันตรายครับผม เอา ก็เรียนเสร็จข้างเลย ก็จะหอดลานมันแล้วครับ ไว้2 บาท 85ครับลดลงแล้ว แต่เก่า2 บาท 95ครับลดลงแล้วเหลือ2 บาท 85โอ้ย หูว่าเขาจะขุดมันมาขายแล้วลด ลงเลยครับ
เราหมดเลยว่าเสียเดียว
หอดแล้วครับหอดลานแล้ว นี่แหละครับลานมาขายบ้านครับผม ลงไหมครับโอ้4 ตันตัวเลย4 ตัน 4อยู่ตัวเลย
ให้รู้บ่ได้
ตัน 2ก็ยังว่าอยู่ เลยครับฮอดร้านมันแล้วครับร้านมันอยู่บ้านนี่ละ มันหลายเลยครับเขาจะปลูกมันขุดมันหลายครับช่วงนี้ โอ้นี่ครับมันคือเงินครับผม เหลือ2.85 บาทโอ้ย เมื่อถึงมาขายแต่กี่2.95 บาทได้ครับ นี่จะรถเจ้าของร้านเพิ่นมีสองพ่วงหมดเลยครับ รถตักพร้อม จะขึ้นดับนะครับขึ้นเทิงกับรถอันนี้ ลานมันอยู่บ้านครับ ไปคือไฟบ่ตรงแท้เลย <laughs> ลังมาเรื่อยๆครับ รถขนมัน โอเค ครับมาเรื่อยๆอีกขั้นครับผม โอ้มาอีกแล้วครับพุ่นคันหนึ่งคันหัวสีฟ้า ปึ้งโอ้ เรียบร้อย เนี่ยมันอยู่สวนครับผมมาฮอดร้านนี่คือยังหัวหน่อยกว่าหมู่ใช่ปะ <laughs> เอ๊บ โอ้ ยกล้อหน้าเลยรถแรงทักหลาย ครับมีเรื่อยๆเขามาเรื่อยๆครับ เกษตรกรเนาะ ชาวสวนชาวไร่ชาวนาแหละครับ ปลูกมันก็ปลูกอ้อยแล้วเขตแถวบ้านครับ นี่ก็มีบักม่วงมาเสริมแน่แหละครับ เดี๋ยวต้องสั่งออกก่อนครับ สั่งรถเปล่าก่อน รถเพิ่นสิหนักจักตัน
2 ตันพอดี
ฮะ
2 ตันพอดี
บ้า น้ำหนัก 2 ตัน 360 หมด น้ำหนักรถอะ
2 ตัน 4 4 ตัน 4
เบ้ย แม่นอยู่บ่ เบ้ย รับทรัพย์ครับประเทศนี้ <laughs> ครับ ช่วงรับทรัพย์ก่อน ครับ เดี๋ยวเพิ่นจะเอาเงินออกมาให้ครับผม อะไรจักบาท อันนี้ครับ บ่าวเลโคเหยียบเบรกครับผม ค่าเบรกนะครับ 4 ตัน มาร่วม มาลุ้นกันเลยครับผม แหม ได้แล้วครับ ได้แล้ว
เอาเครื่องเอาไปทางนี้
บ่ อัน ได้แล้ว บ่ ค่าเบรกกินนำข่อยสิ นั่นเด้ ได้ โอ้ เดี๋ยว เงินตก เงินตก นี่ครับ ได้เงิน 5,255 บาทครับ ได้ตัน 8 โอ้ อาถืกตัวนี้ <laughs> ตัน 8 หัก 251 กิโลครับ ได้ตัน 8 ตัน 8 44 กิโลกรัมครับผม น้ำหนัก 200 เอ้ย ได้เงิน 5,200 ครับผม นั่น กับมันคือเงินนี่นะครับ ได้เงิน 5,000 เนี่ย เดี๋ยวนี่ นี่แหละครับ แต่พบพ้อกันใหม่ครับผม บัดนี้ เขาเจ้าก็จะถอยขึ้นไปขึ้นดำ นี่นะครับ ลานมันอยู่แถวบ้านนะครับ ในบ้านเลยล่ะ บ่าวเลโค เดี๋ยวหาซื้อน้ำไปย่างกินครับ บัดที่นี่ พบพ้อกันใหม่ กลับเถียงนาพุ้นละ หาซื้อหมูไปย่างกับทีมงานกับเหล้าขาวจวดแก้เมื่อยครับผม พบพ้อกันใหม่กับผู้บ่าวไทบ้าน หาเช้าเมาค่ำ เมาแล้วก็นอนครับผม อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ